ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือกรณีที่เจ้าอาวาสวัดเจดีย์บอกว่าไอ้ไข่มีลิขสิทธิ์จะอัญเชิญจะไปทำรูปปั้นเนี่ยมันผิดลิขสิทธิ์นะอาจจะดำเนินการตามกฎหมาย มันก็ยังเป็นสองกระแสเหมือนเดิมครับบางวัดก็ยืนยันไม่มีปัญหาบางวัดก็ถึงขั้นให้ลูกศิษย์มาเอารูปปั้นไอ้ไข่กลับไปกังวลเรื่องลิขสิทธิ์อย่างล่าสุดเนี่ยที่นนทบุรีครับวัดบางจากฮะในอำเภอปักเกร็ดเจ้าอาวาสบอก คือเรื่องลิขสิทธิ์นี่มันคืออะไรกันแน่ไม่เข้าใจเพราะทางวัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องลิขสิทธิ์ใดๆ แต่ไอ้ไข่เนี่ยเป็นศิษย์หลวงปู่ทวดไอ้ไข่กับหลวงปู่ทวดจะต้องอยู่คู่กันหลวงปู่ทวดก็อยู่ทั่วทั้งประเทศ ดังนั้นไอ้ไข่ทำไมจะมีสิทธิ์อะไรไม่มีสิทธิ์อะไรยังไง มันก็ยังอยู่คู่กันได้ มันไม่มีเรื่องลิขสิทธิ์หรอก
ทางวัดไม่ได้เกี่ยวข้องกับไอ้ไข่ที่มีลิขสิทธิ์ไอ้ไข่คือเป็นสิทธิ์ติดตามหลวงปู่ทวดเป็นเราเชิญวิญญาณมาแล้วไม่ได้ไปเชิญตัวของของรูปแบบการสร้างของที่วัดต่างๆอะไรต่างๆมาถ้าบอกไอ้ไข่เป็นวิญญาณเนี่ยถ้าใครเชิญไอ้ไข่ไปได้บ้างถ้าว่าต้นกำเนิดที่อยู่รู้ว่าไอ้ไข่อยู่ที่นั่นถ้าไอ้ไข่วิญญาณอยู่ก็อยู่แต่เราก็ไม่ได้ไปเอาของเขามาเราเชิญวิญญาณตรงนี้จุดจุดนี้ตัวเราก็ไม่เคยเดินทางไป ในที่สถานที่อื่นสักครั้งหนึ่งจะได้ไข่เมื่อไปอยู่ไหนถ้าเขาช่วยเหลือประชาชนมันก็ดีแล้ววัดใดๆก็ตามอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยจังหวัดที่คน ไม่มีพอไม่คนไม่มีคนไปก็จะมีคนเดินคนเข้าวัดเข้าวัดได้ในส่วนหนึ่งวันหนึ่งคนเข้าวัดแล้วเนี่ยก็จะได้ชักนำในสู่ทางที่ดีขึ้น
เนี่ยฮะกุมารเทพไอ้ไข่เป็นเพียงวิญญาณดังนั้นมันจะมีเรื่องลิขสิทธิ์อะไรได้อย่างไรอ้าวนี่วัดดังที่นนทบุรีนะฮะ แล้วคุณผู้ชมฮะให้ดูภาพที่อุตรดิตถ์ซะหน่อยวัดม่อนหินขาว อิทธิฤทธิ์ไอ้ไข่ตอนนี้ขึ้นป้ายขนาดใหญ่เชิญชวนทำบุญทอดกฐินสามัคคีเชื่อมโยงบารมีกุมารเทพเจ้าไข่แล้วฮะ กระตุ้นให้มีการสร้างเหมือนศรัทธาในพื้นที่กับไอ้ไข่และปรากฏคนก็แห่กันมาทำบุญ อัศจรรย์ใจโชคลาภอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายที่อุตรดิตถ์
อืม
นี่มันก็กลายเป็นกระแส fever นะฮะ
คือทางวัดแต่ละวัดเขาก็พยายามจะอธิบายว่ามันก็เป็นกุศโลบายให้คนเข้าวัดใช่ไหมคะแต่ว่า
อืม
อย่างท่านพระพยอมเนี่ยท่านก็เตือนชาวพุทธนี่แหละค่ะก็อาจจะต้องดึงสติกลับมาด้วยเรื่องทำมาหากินเรื่องความขยัน
ครับ อืม
ศรัทธามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมคะ
ครับอย่างเนี้ยที่อุตรดิตถ์วัดวัดม่อนหินขาวเนี่ยชาวบ้านก็แห่ไปดูเท่าของธูป ธูปที่เอามาไหว้ไอ้ไข่ เท่าที่ตกลงมา
อืม
เป็นเลขนั้นเลขนี้อ๋ออ๋ออ๋อนี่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 
อืม
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอฮะ
ค่ะ เขาเขียนเลขกันเอาไว้
เขาเขียนเลขกันเอาไว้เหรอฮะเนี่ย
เออเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
เป็นธูปเลขเป็นธูปที่เป็นตัวเลขแล้วก็ไปดูเท่า
มันเป็นธูปที่เป็นตัวเลข
เอาแล้วอย่างนี้วิเคราะห์กันยังไงอะฮะ
ก็เหมือนกับว่าเขียนเลขเอาไว้แล้วธูปมันก็ค่อยๆไหม้ไม่ไหม้ไหม้ลงมาใช่ไหมคะทีนี้เหลือเลขอะไรก็ดูกันตามนั้นน่ะ
ใช่ไหมฮะ เหลือเลขอะไร โอ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ไป้ถึงขั้นนี้แล้ว
อย่างนี้เหรอฮะเนี่ย
โอ้โห
อ่า เออเออเออ
ค่ะ อ้าว